สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง J_Channel สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นเทพอีกพระองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ในชุดของ กำเนิดเทวะ และก็เป็นตอนของ พระแม่มาริอัมมันครับ เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ทั้งที่บูชาเทพแล้วก็ไม่ได้บูชานั้น ก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับสำหรับพระนามนี้ แน่นอนครับ พระแม่มาริอัมมันนั้น ก็คือภาคหนึ่ง หรือเป็นองค์องค์เดียวกับพระแม่มหาอุมาเทวี หรือพระแม่ปารวตีที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละครับ พระแม่มาริอัมมันเป็นเทวีประจำท้องถิ่นครับ และก็เป็นองค์สำคัญองค์หลักเลยทีเดียวนะครับ ของชาวทมิฬในแถบอินเดียใต้ คำว่ามาริอัมมัน เป็นภาษาทมิฬ มารินั้นแปลว่าฝน แล้วก็คำว่าอัมมัน ก็จะแปลว่ามารดาครับ ดังนั้นพระแม่มาริอัมมัน จึงเกี่ยวข้องกับฝนอย่างแน่นอนครับ เพราะในสมัยโบราณมีการระบาดของโรคฝีดาษ หรือโรคไข้ทรพิษนั้น ส่วนมากนั้นโรคนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่มีอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เขาจึงมักจะบูชาพระแม่เพื่อเป็นการขอฝน ตามความเชื่อที่ว่าถ้าฝนตกอากาศก็จะเย็นลง แล้วก็จะพัดพาเอาโรคระบาดพวกนี้หายไปด้วยครับ อันนี้ตามความเชื่อของคนอินเดียในสมัยโบราณนะครับ ชาวทมิฬโบราณจึงบูชาพระแม่กันมากครับ ในฐานะเทวีผู้พาฝนแล้วก็ความเจริญมาสู่แผ่นดิน ตามความเชื่อในการบูชาพระแม่มาเรียมันนั้น ปรากฏอยู่ในประเทศอินเดียทางตอนใต้นะครับ ยุคก่อนพระเวท และก็ถือว่าอยู่ในนิกายสักตินะครับ ซึ่งนิกายนี้ก็จะยกเอาเทวีเป็นใหญ่สูงสุดครับ สำหรับพระแม่มาริอัมมันนั้นจะมีสองปางนะครับ ปางแรกก็จะมีศีรษะเป็นมนุษย์ ซึ่งเขาจะเรียกพระองค์ว่า พระแม่มาริอัมมัน ส่วนอีกปางหนึ่งนะครับ พระแม่จะมีศีรษะเป็นอสูร แล้วเขาก็จะเรียกพระนามว่าเยล่ามัน ซึ่งชาวทมิฬก็จะบูชาทั้งสองปางนะครับ ตำนานของพระแม่จากที่ผู้จัดได้หาข้อมูลมานะครับ จริงๆก็จะคล้ายๆกันแต่ก็จะมีผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อย เอาเป็นผมสรุปมาให้ฟังดังนี้ครับ ในช่วงตรีตยุคมีกษัตริย์แห่งราชานาเรนนามปเสนทิโกศล แล้วก็พระราชินีมีนามว่าโภควตี ทั้งสองครองคู่กันมานานหลายปีเลยนะครับแต่ก็ยังไม่มีบุตร และเพื่อให้ได้บุตร กษัตริย์ปเสนทิโกศลนั้นจึงได้พยายามสวดอ้อนวอนต่อองค์พระศิวเทพเพื่อให้ทรงประทานบุตรให้ กษัตริย์ปเสนทิโกศล ก็ได้สวดภาวนาอ้อนวอนอยู่นานเลยทีเดียวครับและจนในที่สุด พระศิวเทพก็ทรงเห็นใจและก็เสด็จลงมาเพื่อประทานพรให้แก่กษัตริย์ปเสนทิโกศล และองค์พระศิวเทพ ก็ได้ตรัสกับกษัตริย์เอาไว้ว่า เมื่อบุตรถือกำเนิดขึ้นมา จงให้ชื่อว่าเรณุกา และหลังจากนั้นนะครับไม่กี่เดือนต่อมา พระราชินีโภควตีก็ได้คลอดพระธิดาออกมาครับแล้วก็ได้ตั้งชื่อว่า เรณุกา ตามพระประสงค์ของพระศิวเทพ พระนางเรณุกานั้น เมื่อโตขึ้นในวัยสาว เป็นเจ้าหญิงที่มีความงดงาม รวมถึง พระองค์เชื่อฟังต่อพระบิดาแล้วก็มารดาเป็นอย่างดีเลยครับ และพระนางนั้นก็มีความศรัทธาและมักจะบูชาต่อพระศิวเทพอยู่เสมอๆวันหนึ่ง เมื่อพระนางเรณุกาได้ไปเที่ยวยังป่าที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองนะครับ และระหว่างเดินทางกลับ พระนางก็ได้ยินเสียงมาจากหลังต้นไม้ที่อยู่ไม่ไกลจากทางที่พระนางกำลังเดินกลับนักพระนางจึงได้เดินตามเสียงนั้นไป และเมื่อพระนางไปถึงยังที่บริเวณนั้นนะครับก็ได้พบฤาษีองค์หนึ่ง กำลังนั่งทำพิธีสวดอ้อนวอนต่อพระศิวเทพอยู่ ฤาษีคนนั้นก็คือฤาษีชมมทัคคีนั่นเองครับตามตำนานนะครับเขาว่ากันว่า ฤาษีองค์นี้นะครับก็คืออวตารของพระศิวเทพนั่นแหละครับ เมื่อพระนางเรณุกาเห็น จึงได้รู้สึกเกิดความเลื่อมใสขึ้น นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ฤาษีชมทัคคีนั้นครับเป็นร่างอวตารของพระศิวเทพแต่พระนางไม่ทราบเท่านั้นเอง พระนางจึงได้เดินเข้าไปหาและนั่นทำให้การทำพิธีสวดอ้อนวอนต่อพระศิวะ ของฤาษีชมทัคคีนั้น ก็ถูกขัดจังหวะ และด้วยความที่พระนางรู้สึกว่าเหมือนชะตาได้นำพามาให้พบกับพระฤาษี เพราะว่าพระฤาษีเองนั้น ก็เป็นสาวกของพระศิวเทพเหมือนพระนางครับ พระนางจึงได้เสนอการแต่งงานกับฤาษีชมทักคี แต่ขณะนั้น ฤาษีชมทักคีได้กล่าวปฏิเสธพระนาง โดยให้ความเห็นว่า พระนางเป็นถึงเจ้าหญิง ส่วนตนเองนั้นเป็นแค่ฤาษี แต่พระนางก็ไม่ได้ละความพยายามนะครับโดยหลังจากวันนั้น พระนางก็ได้ไปถวายผลไม้แล้วก็ได้เยี่ยมเยียนพระฤาษีอยู่เป็นประจำครับจนในที่สุด ฤาษีชมทักคีจึงยอมรับพระนาง และยอมที่จะรับพระนางนั้นเป็นภรรยา หลังจากนั้นไม่นาน ฤาษีชมทักคีจึงได้ไปสู่ขอพระนางนะครับแล้วก็ได้ร่วมวิวาหลังจากนั้น ทั้งพระนางเรณุกาและฤาษีชมทักคีก็ได้เดินทางไปยังป่าซึ่งเป็นที่ตั้งอาสมของฤาษี และเมื่อมาถึงอาสมนะครับ ฤาษีชมทักคีก็ยังไม่ให้พระนางเรณุกาเข้าไปข้างใน เหมือนจะต้องการพิสูจน์ความตั้งใจของพระนางอีก และก็ได้ชี้ไปยังภูเขาลูกหนึ่งครับแล้วก็บอกกับพระนางว่าที่เขาลูกนั้น จะมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่ง ให้พระนางเรณุกาไปที่นั่น แล้วก็ให้นำดินที่แม่น้ำนั้น ปั้นเป็นหม้อแล้วใช้หม้อใบนั้น ตักน้ำมายังอาสม จึงจะยอมให้พระนางเข้าอาสมมิฉะนั้นแล้ว พระนางจะต้องอยู่ข้างนอกอาสมเท่านั้นครับ ฝ่ายพระนางเรณุกานั้น ก็ได้รับคำสั่ง แล้วก็พร้อมจะปฏิบัติตามแบบไม่มีข้อแม้ใดๆพร้อมกับเดินทางไปยังเขาลูกนั้นครับเพื่อที่จะใช้ดินปั้นเป็นหม้อ และก็ตักน้ำจากแม่น้ำนั้นกลับมาให้กับฤาษีชมทักคีเพื่อใช้ในการทำพิธีบูชาพระศิวเทพ และเมื่อไปถึงยังแม่น้ำนั้น พระนางก็พยายามควานหาดินเหนียวนะครับที่แม่น้ำแห่งนั้น แต่หาเท่าใดก็ไม่พบเพราะที่ก้นแม่น้ำนั้นล้วนแล้วมีแต่ทรายครับ ด้วยความที่พระนางบูชาพระศิวเทพและมีความศรัทธาอย่างยิ่ง พระนางจึงได้ระลึกนึกถึงพระศิวเทพ เพื่อให้พระองค์เสด็จลงมาให้ความช่วยเหลือแก่พระนาง เมื่อพระศิวเทพได้ยินเสียงภาวนาจากสาวกของพระองค์ พระองค์จึงได้ลงมายังริมฝั่งแม่น้ำนั้นทันที และก็ได้พบกับพระนางเรณุกาณที่แห่งนั้น พระศิวเทพรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว จึงได้ให้มนต์แก่พระนาง ที่จะใช้ปั้นทรายให้เป็นหม้อดินใส่น้ำได้โดยที่ไม่รั่วไหลออกมา แต่มีข้อแม้ว่า หากวันใด พระนางเรณุกามีอคติ หรือข้อสงสัยใดๆในตัวของสามีของพระนาง มนต์ที่ให้ไว้ก็จะเสื่อมทันที และพระนางก็จะต้องพบกับปัญหาและอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ และเมื่อพระองค์ให้พรเสร็จ พระศิวเทพจึงได้เสด็จกลับครับ และพระนางจึงได้ใช้มนต์นั้นในการปั้นทรายที่อยู่บริเวณชายแม่น้ำแห่งนั้นให้เป็นหม้อได้สำเร็จ แล้วก็ได้ใส่น้ำกลับมาให้ฤาษีครับ และความสำเร็จและความตั้งใจจริงของพระนาง จึงทำให้ฤาษีชมทัคคีเกิดความประทับใจ และหลังจากนั้น พระนางเรณุกาก็ได้ทำอย่างนี้ทุกๆวันเป็นประจำไม่เคยหยุด โดยการไปนำน้ำจากแม่น้ำใส่หม้อที่ปั้นขึ้นจากทรายแล้วก็ได้นำน้ำนั้นกลับมาให้ฤาษีชมทัคคี ทำพิธีบูชาพระศิวเทพอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน หลายปีผ่านไป พระนางเรณุกาได้เฝ้าปฏิบัติ ดูแลพระฤาษีชมทัคคี อยู่ภายในอาสมกลางป่าที่ห่างไกลจากผู้คนนะครับจนกระทั่งมีบุตรด้วยกันถึง5พระองค์ และคนเล็กสุดนั้นนะครับก็คือปรสุรามนั่นเอง ตามตำนานนะครับ เขากล่าวว่าปรสุรามนั้น ก็คือพระนารายณ์อวตารลงมาครับและนี่ก็คือ1ใน10อวตารของนารายณ์10ปางนะครับท่านหาฟังได้จากทางช่องนี้เลยนะครับ วันหนึ่งขณะที่พระนางเรณุกากำลังนั่งอยู่ริมแม่น้ำ เพื่อที่จะปั้นหม้อขึ้นจากทรายแล้วก็จะได้ตักน้ำกลับไปให้ฤาษีชมทัคคีทำพิธีเป็นประจำเหมือนเดิม ระหว่างที่พระนางกำลังจะเติมน้ำใส่หม้อเพื่อนำกลับไป ก็บังเอิญให้ไปพบเห็นคู่รักคู่หนึ่งครับกำลังเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขสนุกสนานแล้วก็พอดรักต่อกันแสดงความรักต่อกัน พระนางก็นึกเปรียบเทียบกับชีวิตของพระนาง กับฤาษีชมทัคคี ประมาณว่า ไม่มีโมเมนต์นี้บ้างเลยนะครับ นางจึงนึกสาปแช่งชีวิตรักของนางแล้วก็โชคชะตาของนางที่ไม่ได้มีโอกาสมีความสุขแบบนี้บ้าง และในบันดล หม้อทรายที่พระนางได้ใช้มนต์ปั้นขึ้นแล้วก็ใส่น้ำไว้จนเต็มนะครับ ก็แตกลง ทำให้น้ำนั้นรั่วออกมาจนหมดครับ พระนางจึงได้ใช้ความพยายามในการที่จะใช้มนต์นะครับเพื่อที่จะปั้นหม้อขึ้นมาใหม่จากทรายแต่คราวนี้ไม่ว่าจะทำอย่างไร หม้อที่เคยปั้นขึ้นจากทราย ก็ไม่จะสามารถปั้นขึ้นรูปเป็นหม้อได้ จนเกือบค่ำครับฤาษีชมทัคคีก็ได้แต่นั่งรอแต่พระนางเรณุกาก็ยังไม่กลับมาเสียที ฤาษีชมทัคคีจึงได้โกรธและเมื่อเห็นพระนางเรณุกาเดินทางกลับมา โดยไม่มีน้ำมาให้เหมือนเคย ฤาษีชมทัคคีจึงได้ห้ามพระนาง ไม่ให้เข้าไปยังอาสม แล้วก็ยังบอกกับพระนางเรณุกาว่า หลังจากวันนี้ พระนางจะไม่ได้เข้าไปยังอาสมอีก พระนางเรณุกาก็ได้ใช้ความพยายามอย่างมาก ที่จะทำให้อารมณ์ของฤาษีชมทัคคีคลายความโกรธลงบ้างแต่ก็ไม่เป็นผลครับ ดังนั้น พระนางเรณุกาจึงต้องไปอาศัยอยู่ยังป่าไม้ใกล้ๆอาสม หลังจากอยู่ที่ป่าไม้ใกล้ๆอาสมนั้นนะครับได้ 2-3 วัน พระนางก็ได้กลับไปยังอาสมอีกครั้งหนึ่ง เพราะหวังว่า ฤาษีชมทัคคี อาจจะคลายความโกรธพระนางลงบ้าง แต่เมื่อไปถึงอาสมนะครับเมื่อฤาษีชมทัคคีได้เห็นพระนาง ก็ได้เอ่ยปากสั่งให้ลูกชายทั้ง4คนของเขาที่เกิดกับพระนางนะครับลงโทษพระนางโดยการตัดคอพระนางเสีย แต่ลูกชายทั้ง4คนนั้นก็ปฏิเสธที่จะฆ่าแม่ของตนเองครับ และด้วยความโกรธของฤาษีชมทัคคีที่เหล่าลูกๆนั้นไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่ง ฤาษีชมทัคคีจึงได้ใช้ตาที่3เผาลูกชายทั้ง4คนจนกลายเป็นผุยผงต่อหน้าพระนางเลยนะครับ และจากนั้นไม่นาน ลูกชายคนเล็กก็กลับมาถึงอาสมครับนั่นก็คือปรสุรามนั่นเอง และเมื่อปรสุรามได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า จึงได้เอ่ยปากถามบิดาว่า เกิดอะไรขึ้น ฤาษีผู้เป็นบิดาจึงได้สั่งให้บุตรชายคนเล็กคนนี้ ตัดคอพระนางเสีย เนื่องด้วยปรสุรามนั้นเป็นคนที่รักบิดาและมารดา รวมถึงเชื่อฟังคำสั่งบิดามารดาเป็นอย่างมากนะครับ และเมื่อฟังคำสั่งของบิดาเช่นนั้น ปรสุราม จึงได้คิดอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วจึงกล่าวออกมาว่า ถ้าลูกได้ปฏิบัติตามคำสั่งของพระบิดาแล้ว โปรดให้พรแก่ลูกด้วยเถิด ฤาษีชมทักคีจึงรับปากนะครับว่าจะให้พรสิ่งใดๆก็ได้ที่ปรสุรามจะร้องขอ หลังจากปฏิบัติตามคำสั่งของตนลุล่วงไปแล้ว และเมื่อพูดจบ ปรสุรามจึงได้ใช้ขวาน ตัดเอาศีรษะของพระนางเรณุกาผู้เป็นแม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นนะครับก็ได้มีหญิงผู้หนึ่งได้เดินออกมาจากป่าข้างอาสม แล้วก็ได้เข้ามาขัดขวางทางขวานของปรสุราม แต่ปรสุรามนั้นก็ไม่ได้สนใจ เงื้อขวานแล้วก็ฟันลงไปที่คอของคนทั้งสองพร้อมๆกัน ทำให้คอของพระนางเรณุกากับหญิงอีกคนหนึ่งขาดออกจากตัวทันทีทั้งคู่ครับ และเมื่อทุกอย่างจบลง ปรสุรามจึงเอ่ยขอพรจากบิดาที่ได้รับปากเอาไว้ ฤาษีชมทักคีจึงกล่าวว่า เพื่อเติมเต็มความปรารถนาของเจ้า เจ้าจงขอมาเถิดพ่อจะให้ ปรสุรามจึงได้ขอให้นำชีวิตของมารดาของตนเองกับพี่ๆอีก4คนกลับคืนมา ฤาษีชมทักคีได้ฟังดังนั้น เห็นถึงความกตัญญูของปรสุราม อีกทั้งปรสุรามนั้น ได้ขอตนเอาไว้และตนได้ให้คำสัตย์เอาไว้แล้ว ฤาษีชมทักคีจึงได้ร่ายมนต์ครับเพื่อคืนชีวิตให้กับทุกๆคนในที่บริเวณนั้น และด้วยพรของฤาษีชมทักคี บุตรทั้งสี่ก็ได้กลับคืนฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิม รวมทั้งพระนางเรณุกากับหญิงผู้นั้น แต่สำหรับพระนางเรณุกากับหญิงอีกคนหนึ่งนะครับ ศีรษะทั้งสองได้เกิดสับเปลี่ยนกัน และฤาษีชมทักคีจึงได้รับเอาหญิงที่มีร่างกายของพระนางเรณุกาเป็นภรรยา ส่วนสตรีที่มีศีรษะเป็นพระนางเรณุกานั้น หลังจากนั้นจึงได้ถูกบูชากันต่อๆมานะครับในนามของเยล่าอัมมัน อันนี้เป็นตำนานนะครับของสองปางนี้ แล้วก็ยังมีอีกตำนานนะครับต่อจากนั้นนะครับเกี่ยวกับพระนางเรณุกากับใบสะเดาที่มักจะใช้เป็นเครื่องสักการะบรรดาเทพสตรีหลายๆองค์ที่เป็นเทพสตรีประจำท้องถิ่นนะครับโดยเขาเชื่อกันว่าใบสะเดานั้นสามารถรักษาโรคผิวหนังแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยตำนานที่มาของความเชื่อนี้นะครับก็คือ เมื่อครั้งที่ฤาษีชมทักคีผู้เป็นสามีของพระนางเรณุกานั้น ถูกสังหารลงด้วยฝีมือของกษัตริย์องค์หนึ่ง พระนางเรณุกาก็ทรงเศร้าโศกเสียใจ จึงได้ตัดสินใจครับที่จะเผาตนเองไปพร้อมกับการเผาศพของสามีเลย หลังจากนั้น พระนางเรณุกาจึงได้จัดเตรียมพิธีสักสการแก่ฤาษีผู้เป็นสามีและตนเองนั้น ก็จะสละชีพในกองเพลิงนั้นเสียด้วยเลย โดยหวังว่า จะได้ติดตามไปรับใช้สวามีในโลกหน้า แต่ด้วยพระประสงค์ของพระศิวเทพครับ ท่านจึงได้ทรงประทานให้ฝนตกลงมาครับมาดับเพลิงอันร้อนแรงนั้น และพระนางก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา แต่ทว่า ร่างกายของพระนางนั้นที่ได้ถูกไฟเผาไหม้ไปนะครับเกิดผุพองไปทั่วทั้งตัว เหลือแค่ใบหน้าเท่านั้นเองครับที่ไม่ได้เป็นอันตรายใดๆพระนางจึงได้ใช้ใบสะเดานำมาปกคลุมร่างกายเพื่อเป็นการรักษาและก็บรรเทาอาการที่เกิดแผลผุพองเหล่านั้นนะครับและในขณะนั้น พระศิวเทพก็ได้ทรงปรากฏองค์ขึ้นและพร้อมกับให้พรกับพระนาง ให้พระนางได้รับการบูชาในฐานะพระเทวีผู้คุ้มครองแล้วก็ขจัดโรคภัยไข้เจ็บครับ พระนางเรณุกาได้พูดกับพระศิวเทพว่า พระนางนั้นปรารถนาที่จะอยู่บนโลกนี้เพียงแค่พระเศียรเท่านั้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่ารูปเคารพของพระแม่นะครับตามวัดของพระแม่ จะปรากฏองค์เพียงแค่พระเศียร เป็นสวยัมภูมูรติ ส่วนร่างกายของพระนางนั้น ก็จะไปยังโลกเบื้องบนพร้อมกับพระฤาษีชมทักคี และจากการที่พระแม่ใช้ใบสะเดาเป็นอาภรณ์ปกคลุมร่างกายที่เป็นแผลผุพองนะครับจากความร้อนที่เกิดขึ้นจากไฟในครั้งนั้น พระนางจึงได้รับการบูชาด้วยใบสะเดาต่อมาตามความเชื่อที่เกิดจากตำนานนี้นั่นแหละครับ และต่อมา การบูชาเทพสตรีอีกหลายๆพระองค์เขาก็จะใช้ใบสะเดาร่วมในการบูชาด้วยเพราะเชื่อตามคตินี้ครับว่า ใบสะเดานั้นสามารถรักษาแล้วก็บรรเทาโรคผิวหนังต่างๆได้และยังสามารถจะขับไล่ความชั่วร้ายต่างๆให้ออกไป อันนี้เพราะว่าคนสมัยก่อนนะครับเขาเชื่อไงครับว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองนั้นเกิดจากวิญญาณอันชั่วร้ายหรือภูตผีวิญญาณภูตผีปีศาจ และพระแม่มาริอัมมันหรือพระแม่เรณุกาจึงมีพระนามอีกพระนามก็คือเว็บปิไลการิ ซึ่งมีความหมายหรือมีคำแปลว่าเทพีแห่งใบสะเดา ผู้รักษาโลกแล้วก็ขจัดสิ่งชั่วร้ายอย่างที่ได้กล่าวเอาไว้ช่วงต้นคลิปครับ ด้วยตำนานนี้นะครับจึงทำให้พระแม่มาริอัมมันมีถึงสองปางดังที่กล่าวมานั่นก็คือพระแม่มาริอัมมันกับพระแม่เยล่าอัมมัน ตามความคิดของผู้จัดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดส่วนตัวพระนางเรณุกาก็คืออวตารของพระแม่อุมาลงมาเพื่อใช้กรรมบางอย่างนี่แหละครับเท่าที่เคยอ่านหลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับตำนานเหล่านี้นะครับเพราะว่าต้องมาเจอกับอวตารของพระศิวเทพก็คือฤาษีชมทัคคีแต่จำก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆกว่าจะได้ครองคู่กัน แล้วก็อย่างว่านะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้ความรับรู้ของพระศิวเทพดังคำกล่าวที่ว่าเกิดจากพระมายา ประโยคนี้มักจะมีให้ได้อ่านหรือได้เจอบ่อยๆนะครับในคัมภีร์ปุราณะว่าเรื่องราวต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ครับไม่ว่าการให้พรกับอสูรแล้วก็ทำให้อสูรใช้พรนั้นไปทำความเดือดร้อนไปจนทั่วแต่ในที่สุดแล้ว อสูรก็มักจะพ่ายแพ้แก่กรรมของตนเองนะครับและหลังจากนั้นก็จะเกิดเทพเจ้าภาคต่างๆขึ้นมาใหม่อีก รวมถึงเป็นการให้บทเรียนเพื่อสอนมนุษย์ด้วยว่าเมื่อทำกรรมดีก็จะได้ผลดี นั่นก็คือการมีความเพียรในเคสของอสูรนั่นก็คือการสวดขอพรอย่างรุนแรงนั่นแหละครับแล้วก็ความตั้งใจจริงๆของบรรดาอสูร แต่เมื่อใช้พรใดๆไปทำชั่วก็มักจะได้รับผลกรรมจากการกระทำชั่วของตนอย่างแน่นอน ถึงแม้พรที่ขอไว้ให้เป็นอมตะก็เถอะ แต่ก็มักจะมีข้อแม้เป็นติ่งเอาไว้เสมอนะครับเพื่อให้ถูกลงโทษได้อยู่ดี กรรมดีก็ส่วนกรรมดีครับและกรรมชั่วก็ยังต้องชดใช้ว่ากันอย่างนั้นนะครับและเรื่องที่พระแม่ต้องลงมาชดใช้กรรมในภาคของพระนางเรณุกานั้นก็อาจจะเป็นเพราะเพื่อต้องการให้เกิดเทพเจ้าองค์ใหม่ขึ้นอีกองค์หนึ่งก็คือพระแม่มาริอัมมัน แต่การที่จะแบ่งภาคลงมาเพื่อให้คนเคารพบูชานั้นจำต้องแลกมาด้วยความยากลำบาก ถึงเป็นเทพก็ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างดังใจครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผู้จัดนะครับ ดังที่บอกนะครับ พระแม่มาริอัมมันนั้นเป็นอีกภาคหนึ่งของพระแม่อุมาเทวี ดังนั้นหลายๆวัดในประเทศอินเดีย โดยเฉพาะแถบอินเดียใต้ ก็จะมีมากมายหลายวัดเลยครับ ที่จะมีเทวรูปของพระแม่อยู่ภายใน รวมถึงประเทศไทยนี้ด้วยนะครับ ก็คือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือที่เรารู้จักกันในนามของวัดแขกนั่นแหละครับ และไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าผู้ที่ก่อตั้งวัดแขกสีลมนั้น ก็คือชาวรัฐทมิฬนาฑูนั่นเอง เอาละครับ เรื่องราวของภาคอีกภาคหนึ่งของพระแม่อุมาเทวี ที่มีพระนามว่าพระแม่มาริอัมมัน ก็เป็นอย่างที่เล่ามานี่แหละครับ ผิดถูกประการใด ผู้จัดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะตำนานนั้นก็คือตำนานละครับ เล่ากันไปเล่าต่อกันมา หลายพื้นที่ก็อาจจะผิดเพี้ยนต่างกันไปบ้าง สำหรับตำนานที่ผู้จัดได้จัดเล่าให้ฟังนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่แปลมาจากภาษาทมิฬครับ หวังว่าผู้ฟังก็คงจะเข้าใจนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม รวมถึงกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาทางช่องลงคลิปใหม่ๆนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังกันมาจนจบนะครับ และไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ